นี่จะเป็นไข่มดส้มนะคะ หรือว่าไข่มดแดงนั่นเอง
เดี๋ยวขอกินอะโวคาโดนิดนึง เอาหยอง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  โอ้ดูสิ เห็นวิวตรงนี้ใช่ไหมวิวตรงนี้คือจะบอกว่าเป็นทางลัดนะคะ วิวภูเขาวิวแบบอืมฤดูลมฤดูลม เอามาช่วงภาพพึงวีหมูแควกดีกูแกสวัสดีนะคะ ก็หลังจากที่ เมื่อวานนะคะแอปปอได้กินหมูกระทะแล้วก็ได้เดินทางไปเข้าหมู่บ้าน บ่อหลวงนะคะ วันนี้เนี่ยแอปปอเนี่ยก็จะพาทุกๆคนไปสวนสนบ่อแก้ว ไปดูต้นสนนะคะ แล้วก็ไปดูบรรยากาศความเอ่อความหนาวเย็นของต้นสน <laughs>
ก่อนที่จะเดินทางกันนะคะ ก็มาให้ดูวิวบรรยากาศที่ทิวสนรีสอร์ทนะคะ ครั้งสุดท้ายก่อนออกไป เดินทางไปยังสวนสนบ่อแก้วกันค่ะแอปปอจะไปถ่ายรูปสวยๆที่สวนสนนะคะ
ทุกคนก็ก่อนที่จะไปถึงสวนสนนะคะแอปปอก็จะแวะมาซื้อกินอะโวคาโดนิดนึงนะคะ เนื่องจากหิวนั่นเองไม่ใช่สิแม่อยากกินอะโวคาโดนะคะ ก็เลยโอเคไปซื้อกัน ทางเดินไป แม่หันหน้ามาสิ <laughs> นี่นะคะ ซุ้ม นี่นะคะก็เข้ามาในซุ้ม อันนี้จะเป็นไข่มดส้มนะคะ หรือว่าไข่มดแดงนั่นเองโอ้ ส่วนนี้จะเป็นผักหวานนะคะ อะโวคาโด ซื้ออะโวคาโดกันค่ะ
<laughs>
ทุกคนก่อนก่อนไปสวนสนจริงๆนะ เดี๋ยวขอกินอะโวคาโดนิดนึง เอาหยอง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  อุ้ยน่ากินมาก กินก่อนนะคะอืมเราต้องมาชิมอะโวคาโดกัน อืม อร่อย อืม อืมอืมแบบนี้ฟินดี มือแบบ ให้ความรู้สึกอีก feel หนึ่งเลยนะคะ แบบกินอะโวคาโดข้างทาง อืม เดี๋ยวเดินทางกันต่อค่ะ อร่อยไหมคะแม่ ตอนนี้นะคะก็ถึงสวนสนบ่อแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยู่ข้างหลังนี้เลย เดี๋ยวค่อยข้ามไปนะคะ
สวนสนบ่อแก้วนะคะ ถ้าใครมาบ่อหลวงนะคะ ไม่ได้มาสวนสนบ่อแก้วนี่ถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะ ทุกคนต้องได้มาเยือนที่สวนสนบ่อแก้วสักครั้งนะคะ อยากจะบอกว่ามันดีมากๆเลย
ตอนนี้นะคะปอก็เดินข้ามมาถึงตรงนี้แล้วนี่สวนสนบ่อแก้วค่ะ ก็จะมีต้นสนแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เรียงรายกันโอ้ นี่ ทุกคนยังจำทฤษฎีของไอปอได้อยู่หรือเปล่า เขาบอกว่าต้นไม้ให้พลังงานบวกนะคะ ถ้าเราถ้าเรากอดต้นไม้นะคะทำให้เรามีพลังงานบวกมากขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ เราต้องไปอีกครั้งค่ะ เขาบอกว่าถ้าเรากอดต้นไม้นะคะ ต้นไม้จะให้พลังงานบวกเรา <sighs> สดชื่น <laughs> โอ้ นี่เลย ป่าสนบ่อแก้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือแบบ ก็จะเป็นต้นสนเยอะมากๆเลย ความจริงแล้วมันต้องหนาวกว่านี้ใช่ไหม แต่ว่าแอปเปิลมาช่วงรู้สึกแบบไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอากาศเย็นๆ พอโอเคค่ะ จะเดินดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคน วิวสวยไหมคะ ที่นี่เขียวขจีมากชอบ เวลาเดินๆใช่ไหมเราต้องเก็บอ่าหน่วยสนเอามาถ่ายรูปค่ะ นี่ อ๋อมันแห้ง มันแห้งแล้ว น้องมันน้องแห้งแล้ว โอ้ดูสิ
แอร์ปอนะคะก็ขอเวลาชื่นชมต้นสนนะคะ ต้นไม้ใหญ่เนาะที่ให้ความร่มเย็นนะคะ อืม ก็มีความสุขมากอยู่กับต้นไม้นะคะ เป็นอะไรที่ดีต่อใจค่ะทุกคน <laughs>
ค่ะทุกคนคะและนี่ก็เป็นสวนสนบ่อแก้วที่ปอได้นำบรรยากาศสวยๆนะคะ บรรยากาศดีๆมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ หลังจากนี้เนี่ยก็จะมุ่งหน้า เข้าสู่อมก๋อยค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะทุกคนก่อนที่จะเดินทางกันต่อนะคะ ขอแวะพักกินข้าวแป๊บหนึ่งกองทัพต้องเดินด้วยท้องสโลแกนประจำใจ ค่ะทุกคนคะก็ได้แล้วนะคะนี้กะเพราไข่เยี่ยวม้านะคะ วันนี้ หิวมาก ต้องขอกินก่อน คำสองคำ อืม อร่อย กะเพราไข่เยี่ยวม้าค่ะ เดินทางไปกันต่อค่ะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นทางแยกระหว่างอำเภอแม่เสลียงกับอำเภออมก๋อยนะคะ ถ้าตรงไปเนี่ยจะเป็นแม่เสลียงเนาะ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะเป็นอำเภออมก๋อยนะคะ ส่วนแอปอเนี่ยเลี้ยวซ้ายนะคะ ไปอำเภออมก๋อยกัน ก่อนที่จะถึงอำเภออมก๋อยนะคะ ก็ต้องผ่านแม่ต่อมกันก่อน และปอนะคะก็จะแวะเข้าที่วัดพระธาตุดอยเหลี่ยมกันก่อนนะคะ
ค่ะทุกคนหลังจากที่ออกมาจากสวนสนบ่อแก้วนะคะ ก็แวะมาที่วัดพระธาตุดอยเหลี่ยมนะคะ ที่เห็นข้างหลังนี้เลย เดี๋ยวจะพาไปกับเจดีย์ค่ะ
วัดพระธาตุดอยเหลี่ยมนะคะ ก็เป็นวัดที่ปอเคยมาตั้งแต่เด็กๆเลย แต่ว่าไม่ได้มาที่วัดนี้นานแล้วหลังจากที่ปอโตขึ้นนะคะ วันนี้เนี่ยก็เลยได้มีโอกาสมา กลับมาอีกครั้งเนาะก็มาสักการะมาเวียนเทียนนะคะ มาขอพรที่วัดแห่งนี้นะคะ
นี่นะคะจะเป็นจุดชมวิวหน้าวัดพระธาตุดอยเหลี่ยมนะคะ ทุกคนนี่พามาดูคือวิวสวยมากๆเลย ว้าว เห็นวิวแบบสุดหูลูกตาเลยนะคะ เห็นวิวตรงนี้ใช่ไหมวิวตรงนี้คือจะบอกว่าเป็นทางลัดนะคะ คือเมื่อก่อนนะถ้าสมมุติแบบจะมาเอ่อฝั่งที่แอปออยู่นะคะ คือแม่งูดตีนตกใช่ไหมถ้าจะมาที่ดอยเหลี่ยมอ่ะเขาก็จะเดินทางนี้เลยนะคะ เดินเท้าทางนี้เลย ถ้าอยากเดินกลับก็คือเดินทางนี้เหมือนกัน ก็คือแบบ เป็นทางลัดของคนเมื่อก่อนนะคะมันก็ยังคิดอยู่ เอ๊ะเขาจะเดินยังไงได้ แต่ว่ามันเป็นสมัยก่อนไง คือคนเมื่อก่อนเขาแข็งแกร่งค่ะทุกคน <laughs> เมื่อก่อนเขาก็เดินเท้ากันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีถนนหนทางอย่างที่เห็นเลย เป็นไงคะวิวสวยไหม
นี่ก็จะเป็นวิวที่เรามองเห็นจากจุดชมวิววัดพระธาตุดอยเหลี่ยมนะคะ ก็จะเห็นวิวถึงฝั่งนู้นเลยฝั่งนาคอเรือนะคะ ฝั่งบ้านแอปอเนาะ
เดี๋ยวจะเดินทางต่อแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือวัดพระธาตุดอยเลี่ยมนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็สามารถแวะมาสักการะวัดพระธาตุดอยเลี่ยมได้นะคะ วิวสวยมากๆเลย ก็แอปเปิลจะเดินทางต่อแล้วนะคะ ไปกันค่ะ ค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวจะทำบุญก่อนที่จะกลับนะคะ โอ้ยลมแรงมากเลยวันนี้ นะทุก ไปกันค่ะ เดินทางต่อ
เดินทางเข้าสู่อมก๋อยกันต่อค่ะ ก็ทางนี้นะคะก็จะเป็นทางที่ใกล้จะถึงอำเภออมก๋อยแล้ว สองข้างทางนะคะก็จะเห็นแต่ต้นสนนะคะ คือบรรยากาศเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
ค่ะทุกคนคะก็ตอนนี้นะคะปอเดินทางมา อยู่ที่ ภูฟ้ากาแฟอมก๋อยนะคะ ร้านกาแฟภูฟ้าอมก๋อยนะคะ นี่เลย อยู่ข้างหลังแอปปอนี้เลยนะคะ ค่ะหลังจากที่ เดินทางมาจากวัด พระธาตุดอยเลี่ยมนะคะ ก็มาแวะพัก จุด ร้านกาแฟนะคะ จะเข้าไปดื่ม ดื่มกาแฟไม่ใช่ก็อย่างนี้ระดับนี้ก็ต้องชาเขียวสิกาแฟไม่ไหวอะไม่กินครับ <laughs> แต่ก็กินได้อยู่นะ แต่ว่าชอบชาเขียวมากกว่า ถ้าให้เลือกได้ แต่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  จะบอกว่าที่นี่นะคะ วิวดีมากๆเลยทุกคน ทุกคนดูสิ โอ้โห วิวภูเขาวิวแบบ อืมแล้วดูลมแล้วดูลม สรุปนะคะ วิวดี ก่อนที่จะเข้าไปในร้านเนี่ยก็ต้องแบบ ถ่ายบรรยากาศ ให้ดูแป๊บหนึ่ง ว่ามันดีแค่ไหน ฮ่าสดชื่นมากสดชื่นมาก
บรรยากาศสวยๆที่ร้านภูฟ้ากาแฟอมก๋อยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนวิวดีมากๆเลยนะคะ จริงๆแต่ปอแบบอืมแล้วก็ตอนที่อยู่นะคะ อากาศก็ เย็นสบายลมมา ผมปลิวสวัยเลยค่ะ
เดินเข้าร้านกาแฟกันค่ะ จะไปสั่งอะไรกินสักหน่อย ค่ะทุกคนหลังจากที่สั่งน้ำนะคะ ก็ได้มาแล้วนี่สองแก้วสองแก้วอ่าก็ไอปอยนะคะ ก็ยังชาเขียวเหมือนเดิมนะคะ ชาเขียวสุดที่รัก อันนี้วันนี้เป็นชาเขียวปั่น อื้อหือ หลังจากที่เดินทางมาเหนื่อยๆนะคะ กินชาเขียวแบบนี้นี่คือดีมาก เออสดชื่น วิวบรรยากาศข้างหลังเป็นไงบ้างทุกคนสวยไหมเอ่ย หืม น้ำอร่อยวิวดีนะคะ คือเลิศ ลมก็คือแบบ พัดมาเรื่อยๆเลย ต่อไปต่อไป อันนี้นี่จะเป็นกล้วยอบพลังแสงอาทิตย์นะคะทุกคน กินก่อน เราจะกินเนาะ มาทั้งทีต้องกินให้คุ้ม <laughs> อืม อืม อร่อยไม่ไม่หวานเกิน อบแบบธรรมชาติ เป็นไงบ้างคะ อุยชิหมอ
อะไร
หรือกี่ชองช่องเจเจ
这可能就得来了吧？
<laughs> ยกี่ยะโยโยออออเป็นไงบ้างคะแม่
差，
อากาศดีไหมคะ
没来也那个，
เออจะมาแม่ลาง
他也好，
นากียีเจเจ
哎，我那嗯，毕毕业不当。
ชื่นชมบรรยากาศก่อนกลับนะคะ คือแบบ ไม่รู้จะบอกว่ายังไงแล้วค่ะทุกคน มันดีมากเลย ลมโกรกหน้าเย็นสบาย
ก็วันนี้นะคะแอปปอก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลมแรงมาก